ถ้าคุณเล่นงานศิลปะเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรคิดก่อนก็คือการซื้อเพื่อทำกำไรอันนี้เป็นส่วนที่ไม่ควรคิดนะผมผมต้องเรียนว่าให้คุณเริ่มต้นที่ความรักดีกว่า คุณชอบงานศิลปะคุณซื้องานศิลปะขอให้ซื้อด้วยความรักเพราะว่าถ้าคุณไม่รักต่อไปเก็บให้ตายคุณก็เบื่อไม่รักจริงนะมันเบื่อเวลาเบื่อก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนเงินทองจริงๆคุณมีช่องทางในการหาเยอะแยะไปแล้วคนก็มักจะพูดในสิ่งที่ผมฟังแล้วก็ไม่สบายใจคือซื้อศิลปะเพื่อทำกำไรจริงๆลองนึกดูนะเวลาเราไปทานข้าวตามที่ต่างๆเวลาเราซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อรถซื้ออะไรมันมีมันมีความเสื่อมทั้งนั้นแหละมีแต่ศิลปะเท่านั้นที่ทุกคนคาดหวังว่าซื้อแล้วจะทำกำไร แต่ว่าถ้าคุณซื้อเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามีความสุขกับการได้เก็บงาน ผมว่าสุดคุ้มเลยครับเงินที่เสียไปกับสิ่งที่คุณได้มามันคนละเรื่องนะผมว่านะมันทำให้เรารู้สึกเออมีความสุขอะศิลปะทำให้เรามีความสุขฉะนั้นแค่ความสุขก็พอแล้ว ผมชื่อชัยนะครับ Charnchai Siriwittayacharoen มีแกลเลอรี่ชื่อ Pagoda The Art Club อยู่ที่ศูนย์การค้า รีเวอร์ซิตี้ ชั้นหนึ่ง แกลเลอรี่ที่ทำนี่มาแบบพิสดารนิดหน่อยคือแต่เดิมเนี่ยผมเป็นเป็นพ่อค้าขายของเก่าก็คือเปิดร้านใน รีเวอร์ซิตี้ มา มายาวนานละกว่า สามสิบ ปีที่ขายของเก่าอยู่ใน รีเวอร์ซิตี้ แล้วก็วันหนึ่งธุรกิจของของพวกแกลเลอรี่เนี่ยครับโตขึ้นโตขึ้นน่าสนใจขึ้นเราก็ค้าของเก่ามายาวนานพอสนใจก็เข้าไปคลุกคลีไปดูงานไป ตามน้องๆที่เขาสนใจงานแกลเลอรี่นี่แหละครับสนใจพวกรูปเขียนงานศิลปะต่างๆเนี่ยเข้าไปแล้วหลงอะพอหลงแล้วมันหาทางออกไม่เจอมันก็เลยเล่นมาเรื่อย เล่นมาอยู่หลายปีก็ รู้สึกสนุกกับเขา จริงๆแล้วเริ่มตันๆกับเรื่องของเก่าแล้วเพราะเล่นมาตั้งแต่สมัยผมเรียนมัธยม อาจจะอยู่อะไรอยู่กับอะไรที่มันนานเกินไป พอเจอสิ่งใหม่ๆมันรู้สึกว่าเออมันสนุกก็เลยเริ่มสะสมสะสมไปสะสมมามันก็เยอะก็เริ่มทดลองเอามาผสมกับของเก่ามาลองค้าดูจนเดี๋ยวนี้ไม่มีของเก่าในร้านฮะขายงานศิลปะอย่างเดียวเลยครับ ตัวผมเองรู้สึกชอบงานศิลปะด้วย คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมก็เก็บงานอะไรที่มันคล้ายๆงานศิลปะนะ อย่างเช่นหน้ากากกระดาษ สมัยผมเรียนอยู่ป หนึ่ง ปสองเนี่ยผมจะเก็บหน้ากากกระดาษ คือได้เงินมาก็จะเก็บหน้ากากกระดาษมาแขวนไว้หัวเตียง ตอนนั้นยังใช้กางมุ้งนอนอยู่เลยครับ ก็รู้สึกว่าที่หัวเตียงเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยหน้ากากกระดาษจนเดี๋ยวนี้มันผุพังไปหมด พอโตขึ้นหน่อยก็เริ่มเก็บพระพุทธรูปไม้ที่หน้าตาเดอเดอดาดาสนุกสนานแบบที่เราชอบอะเราชอบงานโฟกเราก็เก็บงานโฟกชอบกระดึงวัวที่แขวนคอวัวก็เก็บเป็นร้อยๆอันเลยครับสมัยเด็กๆเก็บของถูกเนื่องจากว่าสตังค์ไม่ค่อยมีแต่พอเริ่มเริ่มมีตังค์ก็เริ่มเก็บของแพงขึ้นเริ่มเก็บงานศิลปะ มีคนชักชวนให้ไปดูงานศิลปะตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นงานศิลปะเลยแต่ว่ามีศิลปินท่านหนึ่งแสดงงานอยู่ชั้นสี่ที่รีเวอร์ซิตี้ผมก็ไปดูงานเขาแล้วก็เห็นเขากำลังห่อของให้กับลูกค้าแล้วก็รู้สึกเขาอะไม่ถนัดที่จะห่อของก็เลยโทรตามน้องๆที่ร้านว่าให้มาช่วยช่วยศิลปินท่านนี้ห่อของหน่อยก็เลยรู้จักกันก็คือชัชวาลลอดคลองตัน หลังจากนั้นพอรู้จักกันเขาก็ชวนผมไปดูศิลปะตามที่ต่างๆ ก็ไปรู้จักคนเยอะแยะเลยครับเริ่มซื้อละตอนนั้นเริ่มซื้องานละคือซื้อจากชัชวาลด้วยซื้อจากศิลปินท่านอื่นด้วยเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นงานศิลปะเลยครับ ตอนที่ประสงค์ลือเมืองมาแสดงงานอยู่ที่ รีเวอร์ซิตี้ เมื่อปี สี่สาม ช่วงนั้นผมทำงานไม่มีสตังค์แล้วก็อยู่ร้านขายของเก่าคืองานศิลปะแทบไม่ต้องพูดถึงอ่ะมัน มันแค่ชอบอะครับพอถึงปี ห้าหนึ่ง ผมเริ่มมีสตังค์ผมก็ไปหาประสงค์ไปซื้องานประสงค์ผมมาซื้อเยอะเลยอะ ไปซื้อปีเดียวนี่ผมผมคิดว่าเป็น ยี่สิบสามสิบ รูปเลยครับจากนั้นก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆครับ ตัวผมเองจริงๆตอนที่เรียนจบ พาณิชยการพระนครเนี่ย ผมจบแค่ปวชไม่ได้เรียนต่อว่าทางบ้านก็ครอบครัวไม่ค่อยมีสตังค์ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนพาณิชย์ผมอยากเรียนช่างก่อสร้างแล้วทางคุณแม่ก็ไม่ให้เรียนเพราะว่าสมัยก่อนมันจะมีการตีกันซึ่งแม่ก็ห่วงเข้าใจเข้าใจแม่เลยครับแต่ว่าในความรู้สึกเราเราไม่ได้อยากเรียนบัญชีแต่ว่าเราถูกถูกกำหนดให้เรียนบัญชีตามพี่ชายหลังจากจบผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะไปทำงานบริษัททำงานแบงค์ทำอะไรเพราะว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆผมชอบงานเกี่ยวกับของเก่าชอบสะสมของเก่าชอบพระพุทธรูปชอบสังคโลกชอบอะไรแบบเนี้ยเครื่องไม้ชอบอะไรเงี้ยผมก็เลยไปสมัครทำงานร้านขายของเก่าที่ที่รู้จักกันแล้วก็ทำอยู่สิบปีทำอยู่สิบปีก็มันจากลูกจ้างจุดเล็กๆเนี่ยสร้างให้เราโตได้มันทำให้เรา พัฒนาอาชีพจนจนเป็นผู้ประกอบการได้เป็นเจ้าของร้านได้ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญคือผมฝากทุกคนเลยถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามให้เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบเพราะมันจะไปได้ไกลผมเองก็รู้สึกถ้าผมไปทำงานแบงก์มันคงจะไม่มาไกลถึงขนาดนี้ครับการที่เราเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบเนี่ยทำให้เรารู้สึกสนุกไปทุกวันอะอยู่กับเขาก็เหมือนอยู่มหาลัยครับได้เรียนรู้ทุกวันทุกวันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามามีการเรียนรู้ผมทำบัญชีด้วยขายของด้วยดูของด้วยหัดดูของด้วยก็คือทำทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่างแล้วเราก็โตพอถึงจุดที่มันโตมันก็มันหาตังค์คล่องนะผมคิดว่าในสมัยนู้นนะหาตังค์ง่ายมันตั้งตัวได้เลยครับจากสิ่งที่เราชอบแล้วอยู่ๆเราก็มามาหลงมาหลงเกี่ยวกับจากของเก่าอ่ะมันหลงเกี่ยวกับงานศิลปะพอหลงก็หลงมายาวไกลเลยจนทุกวันนี้ยังหลงอยู่เลยครับก็ยังสนุกกับเขาสนุกกับเขาก็ทำจนกว่าจะหมดสนุกครับหรือจะไม่ไหวจริงๆก็จะจะเลิกแต่ถ้ายังไหวผมคิดว่าผมยังไม่เลิกนะ ยังคิดจะทำต่อไปผมค่อนข้างโชคดีครับเพราะว่า ลูกค้าที่ที่เล่นของเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นงานศิลปะด้วย ก็ทำให้เราแทบจะไม่ต้องหาตลาดใหม่เลยอะเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยที่เคยซื้องานเราพอเรากลับมาเล่นงานศิลปะเขาก็กลับมาซื้อเราด้วยอะ คือเขาซื้อทั้งสองแบบซื้อทั้งของเก่าซื้อทั้งงานสมัยใหม่ ครั้งแรกเลยแปดปีที่แล้วเขาบอกผมเป็น curator ผมบอกผมไม่รู้หรอก curator คืออะไรเพราะว่า curator เป็นเหมือนกับเป็นคนจัดงานเป็นวางธีมจัดงาน แล้วก็พูดคุยกับศิลปินแต่ผมผมเหมือนตัวผมไม่ใช่จนทุกวันนี้ผมก็ไม่คิดว่าตัวผมเป็น curator นะเพราะว่ามันมันทำทุกอย่างอ่ะมันตั้งแต่ทาสีบอร์ดยกของแขวนงานขายของแล้วก็ ชักชวนศิลปินให้มาแสดงงานผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วผมเป็น curator หรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่ทำก็ทำด้วยความรักแหละสนุกยังสนุกก็ทำแล้วผมไม่ได้ทำแบบที่เป็นเฮ้ยเราต้องวางเงินเป็นจุดสำคัญในการจัดงานเปล่าเลยฮะผมจัดบางทีจัดแบบใหญ่ๆเลยอย่างเช่นจัดให้แดงบัวแสนสามครั้งเนี่ยผมก็จัดใหญ่ๆอยากให้งานเป็นงานใหญ่ๆเปล่าบางครั้งผมจัดเล็กๆผมลองเด็กเอาน้องๆที่ไม่เคยจัดงานเลยเข้ามาผสมด้วยในการจัดงานกลุ่มเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือต้องเปิดโอกาสให้เขาก่อนถ้าเขามีโอกาสเนี่ยครั้งแรกแหละเขาจะมีครั้งสองมันเป็นแรงผลักดันอะมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้รับเขาต้องพยายามถึงขายไม่ได้ครั้งนี้เขาต้องพยายามให้ขายได้ในครั้งหน้าแล้วการที่เขาได้แสดงงานร่วมกับศิลปินดังๆเนี่ยผมคิดว่าคือความภูมิใจครั้งหนึ่งของเขาแหละครับ ก็มีเรื่องที่อยากจะฝากไปถึง ผู้ปกครองทางบ้านของศิลปินนะครับว่าถ้าเกิดน้องๆเลือกทางเดินนี้แล้วช่วยสนับสนุนเขาด้วยเพราะถ้าเขาเลือกแสดงว่าเขารักถ้าเขารักแสดงว่าเขาอยากจะเป็นในเมื่อเขาอยากจะเป็นศิลปินเราต้องผลักดันเขา เราอย่าไปมองว่าจบศิลปะจะไปทำมาหากินอะไรจะไปต่อไปจะทำนู่นทำนี่ทำยังไงจะมีกินไหมอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตของเขาเราไม่ได้อยู่กับเขาจนตายทุกคนก็จะต้องตายจากกันฉะนั้นถ้าเขาเลือกก็แสดงว่าต้องให้เขารับผิดชอบจะอยู่ได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเขาละแต่ว่าให้เขาทำในสิ่งที่เขารักดีกว่านะครับผมคิดว่าดีที่สุดครับครับฝากด้วยครับ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเอง ทำอะไรได้บ้างอยากจะทำนะบางบางทีเห็นเฟรมเห็นสีเห็นพู่กันเห็นดินก็อยากทำแต่ว่า อาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ทำอะไรที่มันง่ายๆเป็นงานโฟล์กงาน primitive อะไรพวกเนี้ยผมคิดว่าอาจจะได้ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากลองนะครับก็สักครั้งในชีวิตเนาะ การที่เรามีออนไลน์มีโซเชียลเนี่ยช่วยเยอะศิลปินก็สามารถขายตรงกับผู้เสพงานได้เลยแต่ว่าก็ ก็จริงๆศิลปินเขายังคิดว่าควรจะมีใครที่เป็นที่ปรึกษานะเพราะว่าหลายๆจุดหลายๆจุดที่ผมคิดว่าศิลปินเป็นจุดอ่อนอะอย่างเช่นศิลปินไม่ใช่พ่อค้าการตลาดที่จะไป เผยแพร่งานศิลปะก็ถ้าเกิดคุณไม่คล่องคุณเหนื่อยเหมือนกันแกลเลอรี่จริงๆช่วยได้แกลเลอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มาประโยชน์จากศิลปินนะอันนั้นเข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนนะจริงๆหน้าที่ของแกลเลอรี่คือดูแลทั้งศิลปินแล้วดูแลนักสะสมด้วยเราต้องอยู่ตรงกลางเพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เสียประโยชน์อย่างเช่นเราดูแลศิลปินด้วยเราดูแลนักสะสมผมว่าแกลเลอรี่ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ครับ ผมว่าศิลปะนี่สำคัญอะ หัวใจของศิลปะมันอยู่ที่ อยู่ที่ความจริงใจอะถ้าคุณเห็นเงินสำคัญกว่า กว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยมันแย่เลยคุณไปต่อยากครับผมเข้ามาทำงานก็ไม่ได้วางว่าจะทำถึงอายุเท่าไหร่ผมคิดว่าถึงเวลามันจะบอกเราเองแหละว่าเราควรจะหยุด ถ้าเวลามันบอกว่าเราควรจะหยุดเราก็จะหยุด ถ้าเรายังทำไหวเราก็ยังอยากทำอยู่ครับคืออย่าไปกำหนดมันเลยว่าเราจะทำถึงอายุเท่าไหร่จริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอก สิ่งที่กำหนด สิ่งที่ควรกำหนดคือเมื่อเมื่อ ใจเราบอกว่าเราจะหยุดเราจะหยุดเองครับ ปี สี่สิบ ปี สี่สิบ เป็นยุคต้มยำกุ้ง ซึ่งจริงๆแล้ว มีคนส่วนหนึ่ง แย่เลยเนื่องจากพิษเศรษฐกิจที่มันแย่ แต่ว่าปีนั้นต้องคิดว่ามันแย่เฉพาะที่เมืองไทยนะ ที่อื่นไม่ได้แย่ ยุโรปไม่ได้แย่ ญี่ปุ่นอะไรไม่ได้แย่ เราแย่เฉพาะเมืองไทย ฉะนั้นเป็นปีที่ เป็นปีที่ผมรู้สึก ธุรกิจของผมดี เพราะผมมีส่วนหนึ่งค้าขายกับชาวต่างชาติ เงินเราถูกลงอ่ะ ทำให้ของมัน ของมันถูกลงด้วย คนซื้อเยอะ ปีนี้กับปีที่แล้วเป็นปีที่โควิดระบาด เป็นปีที่ทุกคนลำบาก เพราะมันทั่วโลกอะฮะ มันเป็นเหมือนสึนามิเลยอะเข้ามาถล่มเศรษฐกิจของทุกชาติ คนเจ๊งเยอะ ใครที่รอดจากรอดจากตรงนี้ผมถือว่าเก่งอะอาจารย์บางท่านโชคดี บางท่านก็เก่งมาก บางท่านก็อดทน ฉะนั้นเป็นปีที่วิกฤตที่สุด วงการศิลปะเองก็วิกฤต ไม่ใช่ใครจะเอาตัวรอดจากตรงนี้ได้ง่าย สิ่งที่ผมคิดว่า ถ้าเราจะรอดจากตรงนี้มันต้อง มันต้องช่วยกันอย่างหนัก อย่างเช่นคน คนมีกำลังก็ อย่าหยุดซื้อ ถ้าซื้อไหวก็ยัง ยังช่วยน้องๆซื้อ พยุงน้องๆหน่อย ให้วงการศิลปะเหมือนกับไปด้วยกันนะช่วยๆกันให้มันเดินไปด้วยกันให้ได้ ฝ่าวิกฤตตรงนี้ให้ไปให้ได้ สำหรับผมเองก็ ปีหน้าจะมีงานแสดงใหญ่ๆหนึ่งครั้ง ก็อยากจะฝากติดตามให้ทุกคนติดตามด้วยว่าเป็นงานที่ผมคิดว่าใหญ่พอๆกับกันที่ผมจัดให้แดงบัวแสน ก็คืองานของน้องเอมอัชริดีเกษรสุข ซึ่งจะจัดในเดือนเก้าปีหน้าครับ ฝากติดตามด้วยเพราะผมคิดว่าเป็นงานหนึ่งที่ผมทุ่มเทไม่แพ้การ จัดให้แดง แล้วผมคิดว่าผลของการแสดงงาน ผมก็มั่นใจว่าจะไม่แพ้แดงด้วยครับ ผมเชื่อในเรื่องของความพยายาม ความพยายามไม่เคยโกหกใครงั้นถ้าเราพยายาม ไม่สำเร็จเราก็พยายามต่อพยายามไปเรื่อยๆสำเร็จแน่นอน ผมเชื่อว่าทุกคนถ้ายัง พยายามอยู่ยังมีความฝันอยู่ คุณไปถึงจุดหมายแน่นอนครับ